ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
เชิญเอ็ดเวิร์ดเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่มอนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะค่ะมา เป็นยังไงฮะ
ครับก็วันนี้เป็นวันที่สดใสนะครับผมก็
อืม
คริปโตเคอเรนซีนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่นิ่งๆอยู่นะครับผมแต่ผมมองว่า มันก็เป็นเรื่อง ที่สดใสนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับผมถ้ามันนิ่งๆไปสักพักก็จะต้องมีแบบหล่นลงมานะแต่ตอนนี้ราคาก็ยังไม่หล่นลงมาสักทีนะครับเรามาดูเกิดอะไรขึ้นนะครับมาสู่ภาวะตลาดกันก่อนนะครับผมตอนนี้ฮะราคาของ
อืม
Bitcoin ครับก็อยู่ที่ 42,915 ดอลลาร์สหรัฐครับก็ยังนิ่งอยู่นะครับ Ethereum ครับตอนนี้อยู่ที่ 3,319 ดอลลาร์สหรัฐครับ Binance Coin อยู่ที่ 491 ดอลลาร์สหรัฐครับส่วน Cardano ADA ครับโอ้โหขึ้นมาแล้วครับ 5.4% นะครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1.39 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะฮะ Solana ฮะ Solana ตอนนี้อยู่ที่ 145.4 ดอลลาร์สหรัฐครับก็ติดลบ 1.2% นะครับผม
อืม
ส่วนตลาดไทยครับแน่นอนครับว่า Most Active วันนี้ครับเป็นเหรียญ ADA ครับ Cardano นะครับผมก็ขึ้นมา 5.1% ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 47.01 บาทนะครับผม USDT ตอนนี้อยู่ที่ 33.72 บาทครับเหรียญเนียโอ้เหรียญเนียบวกขึ้นมา 2.1% ครับเหรียญเนียตอนนี้อยู่ที่660 บาทครับเหรียญครับฮะเหรียญครับยังนิ่งอยู่นะครับผมครับตอนนี้อยู่ที่ 426.5 ครับ Dogecoin ติดลบไป 4.1% ครับ Dogecoin นะครับตอนนี้อยู่ที่ 5.89 บาทครับหลังจากที่แตะขึ้นไป6บาทกว่าๆนะครับผมเพราะว่ามีข่าวของทางอีลอน มัสก์นะครับผมแล้วก็ทาง Tesla นั่นเองนะในเรื่องของการรับชำระเงินด้วย Dogecoin นะครับมาประมาณนี้ครับสำหรับราคานะฮะมาถึงเนื้อหาวันนี้เลยนะครับผมวันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าเราต้อง เนื้อหากันมีเยอะนะครับผมก็ตอนนี้นะครับบริษัทยืมไม้นะฮะเป็นบริษัทเกี่ยวกับด้านสินค้า IT คมนาคมแล้วก็การเงินดิจิทัลนะครับผมก็ได้มีการจับมือกันกับ Bitkub Blockchain Technology ครับก็การจับมือกันครั้งนี้นะครับผมจะเป็นการเปิดตัวเหรียญ Yes ครับผมเหรียญ Yes นะครับผม YES นะครับ Yes ที่แปลว่าใช่นะฮะก็คือจะเป็นการร่วมมือกันนะครับผมเพื่อจะเป็น พันธมิตรด้านสตาร์ทอัพด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยนะครับผมแล้วก็มีการร่วมมือกันกับบริษัท Finstable จำกัดแล้วก็บริษัท Delta Fintech จำ Wealthy Tech Fin จำกัดนะครับผมคือตัวเหรียญ Yes นะครับผมจะถือว่าเป็นก้าวแรกของการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนนะฮะมาใช้ในการพัฒนาระบบตลาดยืมไม้นะครับผมเพื่อที่จะให้ผลตอบแทนกับลูกค้ายืมไม้ที่อยู่ใน Ecosystem ภายใต้การบริหารของยืมไม้ Holding นะฮะได้แก่ Credit Sim ยืมไม้ Finance ยืมไม้ออนไลน์แล้วก็ยืมไม้บล็อกเชนครับซึ่งทางลูกค้าและก็ผู้ใช้บริการของยืมไม้ Holding นะครับผมจะได้รับรางวัลเป็นเหรียญ Yes นั่นเองนะฮะเพื่อที่จะเอาไปใช้ค้ำประกันการเช่าสินทรัพย์ดิจิตอลบนแพลตฟอร์มยืมไม้ .digital ครับนะฮะยืมไม้ .digital นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มบริการให้เช่าสินทรัพย์ดิจิทัลครั้งแรกในประเทศไทยนะครับผมเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้ มีการลงทุนในโลกดิจิทัลเนี่ยง่ายอย่างยิ่งขึ้นเลยนะครับผมซึ่ง จุดประสงค์นะครับก็จะเน้นขับเคลื่อนการพัฒนาแพลตฟอร์มการจัดจำหน่ายและการให้บริการที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นครับก็ใส่นวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลนะฮะโดย ทางผู้บริหารก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าเหรียญ Yes เนี่ยนะฮะจะเชื่อมโยงประสบการณ์ลูกค้าจากหลายช่องทางเข้าด้วยกันเลยนะครับแล้วก็จะมอบเป็นรางวัลที่คุ้มค่าให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับคือเหรียญ Yes นะฮะจะเป็นโทเค็นที่ได้รับการรับรองโดย Bitkub Chain นะครับผมก็เป็นบล็อกเชนของทาง Bitkub นะฮะก็คือจะเกิดขึ้นนะครับจากความตั้งใจที่ทางยืมไม้เนี่ยครับอยากจะมอบสิ่งที่ตอบแทนดีๆให้กับลูกค้านะฮะแล้วก็โดยลูกค้าเนี่ยจะได้รับเหรียญ Yes หลังจากใช้บริการหรือซื้อสินค้าจากธุรกิจในเครือยืมไม้โฮลดิ้งนะครับผมก็จะได้รับเป็นประจำทุกเดือนเลยนะฮะแล้วก็สามารถใช้เหรียญ Yes มาใช้ค้ำประกันเพื่อเช่าสินทรัพย์ดิจิทัลได้บนแพลตฟอร์มยืมไม้ .digital ครับก็ค่าเช่านะครับจะคิดเป็นร้อยละ 30 ต่อปีครับของมูลค่าสินทรัพย์ที่เช่าไปนะฮะผ่านการพิจารณาจำนวนเช่าสินทรัพย์ดิจิทัลที่ผู้เช่าสามารถเช่าได้ด้วยระบบ Credit Scoring นะฮะซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาของบริษัท Wealthy Tech Fin จำกัดนะครับผมซึ่งเป็นสตาร์ทอัพผู้พัฒนาแอปพลิเคชันผลิตภัณฑ์ทางการเงินบนมือถือนะครับผมที่ได้มีการได้รับอนุญาตนะครับผมจาก Pico Finance จากกระทรวงการคลังนะฮะแล้วก็เป็นการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับผมในการ บริหารเกี่ยวกับในระบบนะครับแล้วก็มีการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data มา วิเคราะห์ข้อมูลอย่างแม่นยำด้วยนะฮะซึ่งเหรียญ Yes นะครับผมราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 28 บาทนะฮะโดยผู้ที่ถือเหรียญ Yes เนี่ยนะครับผมครบ 10 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะจะสามารถซื้อขายหรือเทรดได้ในตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลโดยตัวยืมไม้เนี่ยนะมีตั้งเป้าหมายนะครับในการพัฒนาเหรียญ Yes ในอนาคตนะครับที่ในอนาคตเนี่ยเหรียญ Yes เนี่ยจะมาใช้ในการโหวตจะมาใช้ในการออกสิทธิ์นะครับผมในการเทรดได้นะครับผมหรือ เราจะเรียกว่า governance token นั่นเองนะก็คือเป็นเหรียญที่เราสามารถทำกิจกรรมในการโหวตอะไรได้ต่างๆบนเชนนะครับซึ่ง ตัว ยืมไหม .digital เนี่ยนะครับจะไม่ใช่แพลตฟอร์มที่จะ DeFi ซะทีเดียวหรือว่าจะไม่ใช่แพลตฟอร์มที่จะเป็น CeFi ซะทีเดียวนะเขาเรียกว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างการเงินแบบรวมศูนย์และแบบกระจายศูนย์ก็งงๆนิดนึงนะฮะเขาบอกนะครับผมเพราะเป็นการผสมกันนะฮะเขาจะเรียกว่า CeDeFi นะครับผมก็เขาบอกนะครับว่าโดย CeDeFi เนี่ยครับจะเป็นระบบ Smart Contract นะครับผมจะเป็นระบบอัจฉริยะนั่นเองที่จะร่วมมือกันทำงานกับมนุษย์นะฮะคือจะใช้ข้อดีของระบบ Centralized หรือระบบแบบรวมศูนย์เนี่ยผสมผสานข้อดีของระบบ Decentralized หรือระบบกระจายศูนย์ที่มีความปลอดภัยสูงครับเพราะจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้บริการลูกค้า 24 ชั่วโมงแล้วก็ลูกค้าก็จะได้ผลตอบแทนสูงนะครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ Centralized นั่นแหละนะฮะเขาแค่พูดเอาเหมือนเอา DeFi อะไรมารวมกันจริงๆมันก็คือ Centralized นั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ จะมีการนำร่องทดสอบระบบนะครับผมตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 31 มกราคมนะฮะก็ตอนนี้ก็เป็นการกำลังทดสอบกันอยู่กับทาง Bitkub นั่นเองนะครับ ก็ บล็อกเชนชื่อดังของทาง จีนนะครับผมก็เป็นบล็อกเชนที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนเลยนะครับชื่อว่า Blockchain Service Network นะครับผมตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีท่าทีที่เป็นมิตรต่ออุตสาหกรรม NFT มากขึ้นนะฮะก็NFT นะครับก็เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับด้านการสะสม มูลค่าต่างๆนะครับผมคือเป็นการสะสมรูปภาพวิดีโอนะฮะหรือเป็นไฟล์หรืออะไรต่างๆนะครับที่เราสร้างสรรค์ผลงานศิลปะออกมาแล้วก็ทำออกมาในรูปแบบโทเค็นนะครับก็ทางBlockchain Service Network นะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการสนับสนุนตัวนี้แต่ว่ามีข้อแม้ว่า NFT ที่จะนำไปใช้นะครับจะต้องไม่มีการเชื่อมต่อกับ Cryptocurrency หรือ Blockchain สาธารณะครับโดยทาง Blockchain Service Network นะครับก็บอกนะครับว่าจะเสนอโครงสร้างพื้นฐานให้กับบริษัทจีนแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับเพื่อที่จะเอา NFT เนี่ยไปใช้ interface กับผู้ใช้ส่วนบุคคลนะครับเช่นพวกแอปพลิเคชันแลกเงินหยวนจีนนะฮะโดยโครงสร้างพื้นฐานนี้นะครับจะถูกเรียกว่า BSN Distribute Digital Certificate นะครับหรือ BSN DDC นั่นเองนะครับผมแล้วก็คาดว่าจะเป็นการเปิดตัวภายในสิ้นเดือนนี้นะฮะก็แต่ตอนนี้นะครับก็มีข้อจำกัดด้านกฎหมายต่างๆในเครือข่ายสาธารณะของประเทศจีนนะครับผมซึ่งทาง BSN นะครับก็จะอนุญาตกับทางบล็อกเชนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับหรือพูดง่ายๆเลยนะครับว่าบล็อกเชนตอนนี้นะครับก็จะถูกกำจัดให้กับกลุ่มผู้เล่นนะครับที่ได้รับการคัดเลือกจากทางรัฐบาลจีนเท่านั้นนะครับผมคือรัฐบาลจีนเนี่ย anti cryptocurrency anti blockchain นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือทำของตัวเองนะครับแต่ว่าไป anti ของคนอื่นนะฮะผมก็แน่นอนครับว่ารัฐบาลจีนนะครับค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องของ กลัวในเรื่องของ ผลกระทบของความมั่นคงนั่นเองนะครับผมก็ทำให้ทางจีนนี่นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการแบนคริปโตเคอเรนซีแบนบล็อกเชนอย่างหนักหน่วงเลยนะครับห้ามมีการขุดห้ามให้ประชาชนมีการถือครองคริปโตเคอเรนซีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจีนก็จะทำของตัวเองออกมานั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับเหมือนทางบราซิลนะฮะก็จะมีการเสนออีก มีการเสนออะไรที่มันค่อนข้างโอ้โห แบบว่าโอ้โหเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไมอามี่นะครับหรือว่ามหานครนิวยอร์กนะครับก็เริ่มมีการรณรงค์นะครับให้ทางเมืองของตัวเองนะครับเป็นเมืองแห่งคริปโตเคอเรนซีไปแล้วนะครับเพราะว่านายกเทศมนตรีของทั้งไมอามี่และนิวยอร์กเนี่ยก็จะเอาบิตคอยน์นะครับผมเหมือนเข้ามาเอาลงทุนในบิตคอยน์เนี่ยมาเป็นแหล่งทุนในเมืองเลยนะครับผมซึ่งทางนายกเทศมนตรีของทั้งไมอามี่แล้วก็นิวยอร์กเนี่ยก็จะรับเงินเดือนเป็นบิตคอยน์ไปด้วยนะครับล่าสุดครับนายกเทศมนตรีของเมืองริโอเดจาเนโรครับทางบราซิลครับก็ได้เปิดเผยถึงแผนงานนะครับว่าตั้งใจที่จะแบ่งเงิน 1% จากคลังเงินของเมืองนะครับไปเก็บไว้ในบิตคอยน์ครับซึ่งหากเขาได้ทำสำเร็จนะครับผมทางบราซิลนะครับก็จะเป็น เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองแรกในบราซิลเลยนะครับที่จะมีการเก็บครองบิตคอยน์นั่นเองนะครับผมซึ่ง ทางนายกเทศมนตรีของ เมืองริโอเดจาเนโรนะครับก็มองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็จะต้องทำการให้เมืองนี้นะเป็นศูนย์กลางแห่งคริปโตเคอเรนซีให้ได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้พูดคุยกับฟรานซิสโซเรสนายกเทศมนตรีของเมืองไมอามี่นะฮะแล้วเขาก็ชอบความคิดนี้มากเลยนะครับผมและเขาเนี่ยนะครับก็จะมีการสำรวจแนวคิดต่างๆนะครับผมแล้วก็จะเอาเงินจากกองคลังนะครับ 1% ไปลงทุนในบิตคอยน์เลยนะฮะซึ่งตอนนี้แน่นอนครับว่าบิตคอยน์นะครับจะมาใช้นะครับเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับของเมืองเลยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติทำสำเร็จนะครับผมก็จะเป็นประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของลาตินอเมริกาแล้วก็เป็นประเทศหนึ่งใน โลกเลยนะครับที่มีการเติบโตรวดเร็วที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็ นโยบายนี้ครับก็จะมีการเสนอลดภาษีอีก 10% นะฮะ เพื่อประชาชนคนไหนนะครับที่มาชำระเงินด้วยบิตคอยน์นะครับก็จะมีการสนับสนุนลดภาษีไปเลย 10% นั่นเองนะครับผมเพราะว่าทางไมอามี่แล้วก็นิวยอร์กนะครับผมก็ได้มีการทำไปแล้วนะครับที่สนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยชำระเงินด้วยบิตคอยน์แทนเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าเพราะว่าฟรานซิสโซเรสแล้วก็ทางในอิริกอดัมส์ของทางนิวยอร์กนะครับก็มองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสกุลเงินดอลลาร์นะครับมันก็เฟ้อแล้วนะครับผมมันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนะฮะจึงต้องเอาตัวบิตคอยน์เนี่ยนะครับมาใช้แทนนั่นเองนะครับผม ทีนี้ประเทศใหญ่ๆประกาศกันแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประเทศแรกของโลกคือเอลซัลวาดอร์นะฮะที่ได้มีการเอาบิตคอยน์เนี่ยมาใช้เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับนี่ตามมาด้วยในอเมริกานะฮะที่มีทางไมอามี่นะครับผมแล้วก็นิวยอร์กนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นบราซิลแล้วนะครับเราก็ต้องติดตามกันไปนะครับว่าจะมีประเทศไหนๆนะที่มีการออกมาประกาศในเชิงแบบนี้อีกบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทาง สหรัฐแล้วก็อังกฤษนะครับก็ได้มีโพลออกมานะครับผมก็มีรายงานของทาง Inside the Crypto Community นะครับ Plotting the Journey to Mass Adoption ครับก็เป็นการทำผลสำรวจนะครับจากทาง PaySafe นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินนะครับผมก็ได้มีการ ระบุ เกี่ยวกับผลสำรวจต่างๆนะฮะแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจะเอาตัว หน้าเว็บไซต์หน้าตัวผลสำรวจของทางที่เขาทำขึ้นมานะฮะ ปึ๊บทีนี้นะครับก็มีการนำผลสำรวจออกมานะครับผมก็เหมือนมีการระบุนะครับว่าตอนนี้นะครับผม ชาว UK แล้วก็ชาว US เนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างรู้จักคริปโตเคอเรนซีกันเริ่มแพร่หลายมากขึ้นนะฮะแล้วก็จะแบ่งกันเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแน่นอนกับว่ารู้จักคริปโตเคอเรนซีก็ต้องรู้จัก Bitcoin กันก่อนนะครับผมซึ่ง UK เนี่ยนะครับก็มีคนที่รู้จัก Bitcoin ถึง 61% แล้วก็ US นะครับมีคนที่รู้จัก Bitcoin ไปถึง 62% นะฮะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับรองลงมาเป็น Bitcoin Cash นะครับไม่ใช่ Ethereum นะฮะ Ethereum นี่อยู่เหมือนจะเป็นอันดับ3เลยนะฮะก็ตอนนี้นะครับตัวเลขก็ออกมานะครับผมแล้วก็มีคริปโต ที่ไหนนะครับผมที่ทางประชาชนชาว UK แล้วก็ US เนี่ยได้มีการลงทุนใน Bitcoin ถึง 24% นะฮะแล้วก็ Ethereum อยู่ที่ 10% นะครับแต่ถ้า UK นี่จะน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยแบบอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับทางUK นี่มีการลงทุนใน Bitcoin อยู่ 13% แล้วก็มีการลงทุนใน Ethereum อยู่ 5% นะครับ แล้วก็ เขาก็มองนะครับว่ามีกลุ่มคนกลุ่มไหนนะครับที่มีการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีกันมากนะครับผมก็ส่วนใหญ่นะครับแน่นอนครับว่าครึ่งๆเลยนะครับของทาง UK แล้วก็ US เนี่ยนะครับเป็นประชาชนที่มีอายุน้อยกว่า 35 ปีครับซึ่งอายุตั้งแต่ 25-34 ปีเนี่ยถือว่าเป็นส่วน demographic ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับสำหรับประชาชนที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีใน UK แล้วก็ US นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้า pie chart นะครับที่เขาได้มีการสรุปออกมานะครับแล้วก็การเทรดนะครับผมว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีการเทรดคริปโตเคอเรนซีบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็ few times a week นะครับก็ ไม่กี่ครั้งต่ออาทิตย์นะครับผมก็ไม่ได้มีการมาทำ day trade หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่ง แน่นอนครับว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายนะครับที่มีการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับถึง 56% เท่าๆกันทั้ง UK แล้วก็ US เลยนะครับแล้วก็ทางผู้หญิงเนี่ยก็2ประเทศก็เท่าๆกันนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 44% นะครับที่มีการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับก็แน่นอนครับว่าคือด้วยความที่ว่า population ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยผู้ชายจะค่อนข้างเชี่ยวชาญเป็นด้านเทคโนโลยีค่อนข้างมากนะครับผมก็ทำให้ทางผู้ชายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขต่างๆนี่ไปหาอ่านได้นะครับผมก็เป็น แบบสำรวจนะครับของทาง PaySafe นะครับที่ชื่อว่า Inside the Crypto Community Plotting the Journey to Mass Adoption นะครับผมก็ นักลงทุนก็ไปหาอ่านกันได้นะครับผม ก็ อีลอน มัสก์นะครับก็มีการทวิตอะไรอีกแล้วครับเนี่ยก็ก่อนหน้านี้นะฮะอีลอน มัสก์ก็ทวิตไปเรื่อยเลยนะครับก็มีการบอกนะครับว่าเทสลาเนี่ยจะมารับชำระเงินด้วย Dogecoin นะครับก่อนหน้านี้ก็มีคนนะครับไปเห็นตัว source code บน Dogecoin นะครับว่า บน source code บน Tesla นะครับว่ามีการใส่คำว่า Dogecoin ไปแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นี่อีลอน มัสก์มาโพสต์คำว่า top เนี่ย top แล้วก็เป็นลูกศร ชี้ขึ้นมาข้างบนนะทีนี้เนี่ยนะครับชาว Twitter ก็ถามอีลอน มัสก์นะครับว่าเฮ้ยต้องการจะสื่อถึงอะไรนะ Doge หรือชิบะนะครับผม I prefer doggy style นะแล้ว I'm ready for Doge and Shib นะก็นี้ไม่รู้ว่าทางอีลอน มัสก์ต้องการจะสื่ออะไรนะครับผมแต่ว่าก็หลังจากที่ได้มีการทวิตไปนะตอนนั้นเนี่ยทาง เหรียญ Dogecoin เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับผมประมาณ 20% เลยนะซึ่งการทวิตเนี่ยก็เป็นการทวิตตั้งแต่วันเสาร์ที่15แล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้นะก็ราคาของ Dogecoin นี่ก็ได้มีการปรับตัวลงมาแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องดูนะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับหรือว่าเขาจะมีโปรเจกต์อะไรอีกเร็วๆนี้นะครับผมขอปิดท้ายวันนี้เลยแล้วกันนะครับเมื่อวานนะครับ กรมสรรพากรของบ้านเราครับ Twitter ของกรมสรรพากรครับถูกแฮ็กครับไม่รู้ครับใครแฮ็กนะครับผมแฮ็กแล้วก็เปลี่ยนรูปนะครับผมเปลี่ยน bio ด้วยนะครับ bio ก็โปรโมท NFT ไปเลยนะครับผมรูปก็เป็นตัว Bored Ape Yacht Club นะครับผมก็เป็น NFT ที่มีฉายาว่าลิงขี้เบื่อนะฮะ ก็ตอนนี้กรมสรรพากรก็กลายเป็นลิงขี้เบื่อบน Twitter ไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถกู้คืนมาได้นะฮะแล้วก็ทวิตเก่าๆนี่คือโดนลบไปหมดเลยนะครับแต่เป็นว่าทวิตกรมสรรพากรตอนนี้นะครับผมก็โปรโมท NFT ไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ตามข่าวนะก็อย่าเพิ่งไปตามตอนนี้นะว่า Twitter กรมสรรพากรอยู่ทำไมอยู่ดีมาโปรโมท NFT ล่ะคือเขาโดนแฮกนะครับคือเขากรมสรรพากรไม่ได้มาโปรโมทนะคือเขาโดนแฮกนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวคงต้องมีการสร้าง Twitter ใหม่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะกู้คืนยากแล้วนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าเรื่องราวของคริปโตจะเป็นเช่นไรแต่ว่าเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาก็เต็มอิ่มกันนะคะ
เต็มอิ่มเต็มอิ่มจริงๆครับไม่สามารถลุกไปเข้าห้องน้ำได้เลยฮะ
ค่ะ ก็อาจารย์ตามก็ตั้งใจมากมายเลยนะพรั่งพรูความรู้ให้กับผู้เข้าร่วมฟังบรรยายเมื่อวานนะคะก็หวังว่านักลงทุนที่ฟังบรรยายเมื่อวานนี้ได้เห็นทิศ เห็นทางนะคะแล้วก็ได้เห็น ทริคเทคนิคของอาจารย์ตั้มในการคัดเลือกคริปโตด้วยนะเมื่อวานก็ได้หลายตัวหลายดอกเหมือนกันนะฮะ ก็ต้องติดตามดูนะคะว่า ข้อมูลเหล่านี้เองนะคะนักลงทุนสามารถเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนอย่างไรกับความรู้ที่เราได้เติมเต็มกันมา2วันเต็มๆนะก็ต้องถือได้ว่า สุดยอดนะทั้งข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลเทคนิคนะที่อาจารย์ตามเอามาฝากนักลงทุนในคริปโตลงทุนได้จริงเหรอเมื่อวานนี้นะฮะ ก็จริงๆแล้วพี่ม่อนก็มีอะไรอีกมากมายก็ติดตามกันต่อไปนะฮะกับอาจารย์ตามนั่นเองนะก็สนุกสนุกสนุกจนลุกไม่ได้นั่นเองนะ ขอบคุณมากเลยนะคะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะทั้งเอ็ดเวิร์ดแล้วก็หลายๆท่านเองนะที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ต้องถือได้ว่า ได้ความรู้นะฮะแล้วก็ได้มุมมองนะฮะถือว่าคริปโตต่อจากนี้ไปถ้าหากเราไม่เรียนรู้ในช่วงอีกระยะเวลาไม่กี่ปี 2-3 ปีนะเราก็จะถูกทิ้งห่างไปอีกมากมายเลยนะฮะทุนแต่จะเป็นในทิศทางแบบไหนอย่างไรเราก็ต้องติดตามกันดูนะคะนักทุนค่ะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.